วันที่เราคุยกันเรื่องการแต่งงานเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจที่อยากจะร่วมใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้อะไรที่เราประทับใจในตัวบ่าวของเราคะ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือความซื่อสัตย์ค่ะบาสเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับแอมมาตลอดตั้งแต่ช่วงเวลาที่คบกันนะคะแล้วก็สองความสม่ำเสมอค่ะที่เขาเคยมีให้แอมคือเขาช่วงแรกที่เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นตอนนี้เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกับตอนที่แอมขึ้นเวรนะคะทุกครั้งที่ทุกครั้งเวรเช้าบาสจะเป็นคนโทรมาหาก่อนจะขึ้นเวรดึกบาสจะเป็นคนโทรปลุกแอมทุกทุกทุกวันค่ะความสม่ำเสมอนี้คือทุกๆครั้งก็ที่เจอกันก็คือเขาจะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปหาที่ที่เราชอบแล้วเราก็มีไลฟ์สไตล์อะไรที่ตรงๆ
เจ้าบ่าวล่ะคะมีอะไรที่อยากจะบอกเจ้าสาวของเราวันนี้ไหมคะวันนี้เป็นเจ้าสาววันเดียวนะพรุ่งนี้เป็นภรรยาแล้วนะคะมีอะไรอยากจะบอกกับเจ้าสาวของเราบ้างคะ
ก็สำหรับแอมนะครับก็ตั้งแต่ที่รู้จักกันมาก็คืออย่างที่รู้จักมาคือแอมมีเป็นคนที่มีความเอาใจใส่กับทุกคนนะครับก็คือจะเห็นได้ว่าเวลาเขาทำงานอะไรเนี้ยเขาเอาใจใส่มากอ่าแล้วก็พยายาม take care แบบถึงแม้ว่าบางครั้งเราผมอยู่เวรแล้วแอมไม่ได้อยู่เวรกะเดียวกันเขาก็จะซื้อของมาให้อย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นเป็นคุณหมอสายกิน
ก็เป็นความ ใช่ครับก็มีความสม่ำเสมอแล้วก็อย่างที่บอกก็คืออ่านิสัยใจคออะไรก็คือไปด้วยกันครับ
<laughs>
สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ผมนายเรวัตธีรชัยวรกุลเป็นคุณพ่อของนายแพทย์ปวลิตธีรชัยวรกุล หรือหมอบาสที่ทุกคนรู้จักนะครับ ตอนนี้พูดถึงหมอบาสก็มีอายุอานามก็พอสมควร มีอาชีพการงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ แล้วก็ได้ประกอบกับการปฏิบัติหน้าที่ลูกที่ดีได้บวชได้เรียนให้กับพ่อแม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยอายุอานามที่พอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวว่าหมอบาสได้มีการคบกับหนูเอ็มนะครับ หรือน้องเอ็มนะคบหากันมาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี ผมในฐานะของพ่อก็ขออนุญาตนะครับ ให้เด็กทั้งสองคนนี้ได้มีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวเป็นของตนเอง นะครับ ไม่ทราบว่าทางฝ่าย หนูแอมหรือน้องแอม มีความคิดเห็นประการใด ขอบคุณครับ
ฉันโสภีวิสาระในนาม เฒ่าแก่ควายเจ้าสาวนะคะ ก็มีความยินดีขอบคุณควายเจ้าบ่าวเป็นอย่างมากค่ะ ที่ให้เกียรติมาในถึงจุดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ
ผมสุทินวิชิตเชื้อนะซึ่งเป็นพ่อของน้องแอมนะครับ ก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ว่า ทั้งสองคนลูกทั้งสองคนได้คบหาสมาคมกัน แล้วก็ การ ถูกขอตามประเพณี ซึ่งเป็นวันหนึ่งที่ผมและก็แม่นะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน เราจะ ก้าวไปด้วยกันนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาก็เป็นที่ปรึกษาข้างข้างๆเขาก็ด้วยความยินดีนะครับ ในการสร้างครอบครัวใหม่ของลูกทั้งสองคนด้วยความยินดีครับผม
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear?
ก็ในฐานะที่แอมเป็นเพื่อนหนูตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะ ก็ด่านแรก soft ๆนะคะ ขอให้อ่าหมอบาสตะโกนรักแอมดังๆสามรอบค่ะ
ได้ได้เรารักแอมนะ เรารักแอมนะ เรารักแอมนะ
ขออีกครั้งหนึ่งดังกว่านี้ค่ะ ขอครั้งสุดท้าย
เรารักแอมนะ
ค่ะได้ค่ะ
บอกรักแอมเพื่อนๆของเราเป็นภาษาอื่นนะคะ ทั้งหมดสามภาษาพอ เหมือนภาษาอังกฤษรักก็คือ love ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าก็
เอาอันนี้อันนี้นับไหมอันนี้นับไหม
นับนับได้หมดเลย
อ่าอ่าได้ได้อ่ะค่ะ เริ่มเลยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่า I love you
อ่าได้หนึ่งแล้วนะสอง
อ่า ซาลังเฮโย
อ่า
ไอชิสเตรุ
โอเค
อ่า
ได้ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
เอา อ่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ทำ จบ
ยิงฉุบ อันนี้ยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่าข้อแรกก็คือ จะอยู่เคียงข้างกันนะครับไม่ว่าจะวันที่จะทุกข์หรือว่าวันที่จะสุขด้วยกัน ข้อสองคือจะคอยเป็นกำลังใจให้ ในวันที่แอมโพสเวนเราก็จะดูแลเป็นพิเศษ ข้อสุดท้ายก็คือ อ่าไว้จะพาไปกินชาบูน้ำดำที่แอมชอบซดประจำ ต้องเลี้ยงให้อ้วนๆเพราะว่าแอมชอบซดน้ำชาบูมาก
So there's one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. My baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทั้งของแอมแล้วก็ทั้งของบาสนะคะที่ทำให้เราได้มีวันนี้ขอบคุณที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจริงๆแล้วก็ขอบคุณท่านประธานนะคะผู้อำนวยการเอกชัยมุกดาพิทักษ์นะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีขอบคุณคณะอาจารย์แพทย์นะคะโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณญาติๆทุกคนนะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานมงคลสมรสของเราทั้งสองคนค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
เจ้าบ่าวล่ะคะ
ก็ ก็ก็คิด เพิ่มเติมจากแอมแล้วกันครับก็ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ช่วยกันจัดงานนี้ครับตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องอื่นๆแล้วก็เราผมรู้สึกว่าการที่เราการจะจัดงานได้อย่างนี้ได้ก็ต้องผ่านทีมหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นทีม organize หรือว่าทีมช่างภาพ เรารู้สึกว่าเราผมพูดกับแอมเสมอว่า วันนี้มันเป็นวันที่ดีมากแล้วก็แบบทีมที่คนทุกคนที่มาช่วยเรา ในงานนี้ก็คือทุกคนก็คือเป็นทีมที่ดีมากๆงานมันก็เลยผมคิดว่ามันผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป
ก็ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในรุ่นนะคะวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีรุ่นที่ ยี่สิบห้า แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะก็เห็น แอมกับบาสคบมาได้สักระยะหนึ่งเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าคู่เนี่ยมีความ เหมาะสมแล้วก็ดูรักใคร่กันดีจนมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกแบบยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะก็เราคิดว่าคู่แอมกับบาสเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็ในอนาคตนะคะก็ขอให้มีตัวเล็กไวๆแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ได้ไปท่องเที่ยวทุกที่ที่ตามที่ทั้งคู่นะคะตั้งใจเอาไว้ค่ะ
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความ เดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน